สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัญชลีเชื้อคำฮดค่ะ ชื่อเล่นชื่ออันค่ะ ตอนนี้นะคะ อันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต คณะวิทยาการจัดการโปรแกรมวิชานิเทศศาสตร์ เอกวารสารศาสตร์ ชั้นปีที่ 4 ค่ะ อันเป็นคนที่ร่าเริงค่ะ แจ่มใสรักสนุกสนานค่ะ และก็แรงบันดาลใจที่ทำให้อันมาสมัครในวันนี้ก็เพราะว่าเป็นคนที่ชอบพูด รักในการแสดงออก และก็อยากทำงานทางด้านของการสื่อสารค่ะ และอันก็เคยได้ผ่านการประกวดมาหลาย ๆ อย่างด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นงานทางด้านของพิธีกร และก็การเป็นนักร้องค่ะ อันเคยเป็นพิธีกรของโรงเรียนนะคะ และก็เป็นพิธีกรของทางมหาลัยค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นงานเล็ก ๆ นะคะ แต่ก็ทำให้เราได้ฝึกและก็พัฒนาตัวเองไปด้วยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันก็เป็นนักร้องประจำวงของมหาวิทยาลัยด้วยเช่นกันค่ะ เป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งนะคะ ซึ่งวันนี้อันก็จะมาร้องเพลงลูกทุ่งให้ฟังกันด้วยค่ะ ชื่อเพลงว่าสัญญากับใจค่ะ จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ดี เอ่ยถ้อยคำนี้ ต่อหน้าแม่พ่อวันจาก สาบานผ่านฟ้า สัญญาต่อดินถิ่นรา ก่อนลามาสู้งานหนัก ปักหลักสร้างตัวเมืองไกล ขอบคุณค่ะ อันก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าเวทีนี้จะให้โอกาสอันได้พัฒนาฝีมือของตัวเอง และก็พัฒนาความสามารถของตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณมากค่ะ
อืมแกชัดมากเลย